ซีศิวัฒน์เปิดแชทคุยกับภรรยาเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวร เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่บอกเลยว่าแกล้งภรรยาและเมาส์ภรรยาเก่งมากเลยเลยครับสำหรับหนุ่มซีศิวัฒน์สามีของสาวเอมมี่กลิ่นประทุมที่ล่าสุดออกมาเผยแชทแฉภรรยาหมดเปลือกเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวร ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาแซวกันเพียบเลยแหละครับ เชื่อว่าหลายคนนั้นเนี่ยชื่นชอบความน่ารักของคู่นี้กันเป็นอย่างมากเลยเลยครับสำหรับหนุ่มซีศิวัฒน์และสาวเอมมี่กลิ่นประทุมที่มักจะเห็นว่าคู่นี้ทั้งฮาและก็หวานกันมากๆเลยแหละฮะและคู่นี้เนี่ยมักจะชอบแฉกันเองอยู่บ่อยๆจนแฟนคลับหลายคนหลงรักความเป็นกันเองของคู่นี้เป็นอย่างมากอย่างล่าสุดหนุ่มซีเผยแชทของตัวเองที่ทักหาทำเอารั่นแรง โดยหนุ่มซีได้โพสต์แชทพร้อมแคปชั่นเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรติดตาม ทำเอาเหล่าเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะสาวแอร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าจดหมดไม่มีพลาดค่ะพี่เอมมี่คือไอดอล งานนี้แฟนคลับคนไหนอยากเอาวิธีของสาวเอมมี่ไปลองก็ลองใช้ได้เลยครับ ชอบคู่นี้เขาจริงๆนะครับแซวกันแต่ละทีเนี่ยขำกันปอดโยกไม่เคยแผ่วกันเลยเลยครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ